ครับสวัสดีครับช่างท็อปครับ วันนี้ก็ส่งของงานโมนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายไว้ ก็เลย ถ่ายไว้ก่อน ลืม ของขึ้นรถแล้วครับ เก็บสีหมดแล้ว เตรียมรถแล้วครับ หนักนะครับตัวนี้ ทำความสะอาดแล้วก็ทำสีใหม่ เปลี่ยนลูก roller ครับ ลูก roller เนี่ยไม่มันอยู่ด้านบนนะครับลูก roller อัดน้ำมันใหม่อัดน้ำมันจระเข้ใหม่ครับ ครับโอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นงาน Modify ครับ งานทำความสะอาดงาน ตัดระยะใหม่ครับ เซตระยะใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ